YouTube Channel รุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรสรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่6กันยายน2565 ราคากระชายซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อ no กิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระชายหัวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากวางตุ้งใบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรั วันน like? ี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากวางตุ้งดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากวางตุ้งไตหวันจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากะล่ำดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคา กะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาข่าอ่อนจากตลาดกลาง เม mg, kg, Brother um then, ื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30สิบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาขาแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บ้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บ้าบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาขิงซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30สบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30สบบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาขิงแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาขิงอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาคณะต้นจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาคณะยอดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกร,รมมัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกร,รัมราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นช่ายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาเช่อมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกมราคาทรงตัวราคากุยช่ายดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากุ้ยช่ายขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาดอกหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาดอกแคจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาต้นหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัม วันน e mm ี้ส mm ูงสุด1 2อยบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น20บาทราคาตะไคร้จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุดย0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาถั่วฝักยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุดห0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาั่วพูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วรันเตาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาลูกน้ำเต้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาบวกงูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาบวกหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกร,รัมราคาทรงตัวราคาบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกร,รัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกร,รัมราคาทรงตัวราคาผักกระเฉดมัด10กรัมใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อมัด ว, water, well, a, ว online, ันนี painful, ้สูงส an ุด100บาทต่อมัดราคาทรงตัวราคาประกาศข่าวรือรุ้ยแต่งผลจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาประกาศข่าวรือรุ้ยไม่แต่งผลจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาประกาศหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บบาทต่อกิโลกรัมราคา ปรับขึ้น20บาทราคาผักกาดเขียวปรีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักชีฝรั่งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาผักชีลาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น20บาท ราคาผักทีไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด190บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด190บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักบุ้งจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งไทยมัด25้ากรัมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อมัดวันนี้สูงสุดเจบาทต่อมัดราคาทรงตัวราคาผักบุ้งนามัด1ิบกรัมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุดเจ็บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด70บาทต่อมัดราคาทรงตัวราคาผักปลังจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกมราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักหวานบ้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักหวานป่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ร0บาทต่อกิโลกร,รมมัมวันนี้สูงสุด1้อยบาทต่อกิโลกร,รัมราคาทรงตัวราคาพริกกินดาเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด 50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด5 0บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกกินดาแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด8 0บาทต er ่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด8 0บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16 0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1 6 0บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกสปอตเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกสุปอตแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อก วันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพิยอดสนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริยอดสนแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริเยียมขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยำเขียวจากตลาดกลาง เมื <im cose wick plays> ่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกยำแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกหยวกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด160บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัวราคาพร <ập> ิกไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1 3 0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1 3 0บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาฟักเขียวแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด8บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาท ราคามาราคีนอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามาราจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะละกอดิบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือม่วงจากตลาดกลางเมื่อวัน สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือลายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือลิงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือสริ่งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือไข่เต่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้ส <people> um <outine> <Eli> ูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเปราะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคารากผักชีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด180บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด180บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบสระแหน่จากตลาดกลางเมื 1, ่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกศซีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด130บาทต่อกิโลกร,รมัมวันนี้สูงสุด130บาทต่อกิโลกร,รัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้เผยตรงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหัวปลีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหัวเชยเท้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมว er ันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดกระด่างจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดขอนขาวจากตรัดกลางเมื่อวานสูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1 2 0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1 2อบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1 5 0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1 5 0บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดหูหนูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด7 0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด7 0บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาแตงกวาเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเต็งก่าอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30สบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเต็งร้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บดบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเต็งโมอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด15บ้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด15้าบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงส <uk lar stell ar> ุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบกะเพราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบกุยช่ายเขียวจากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรมัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบชะพลูจากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรมัมวันนี้สูงส,สุด25บาทต่อกิโลกรมัมราคาปรับลดลง5บาท ราคาใบบัวบกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกำวันนี้สูงสุด30บาทต่อกำราคาทรงตัวราคาใบมะกรูดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบยี่ราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบแมงลักจากตลาดกลาง มื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บ sort of าทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบโหระพาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากะลัมหัวใจจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากะลัมปลีม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรมัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาต้นกระเทียมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรมัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดหังหงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักกาดแก้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด23บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด23บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง มื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศท้อเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศทอแดงปนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด36บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด36บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลาง เม,ม,มื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด95บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด95บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระเทียมไทยเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด95บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด95บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาแครอทไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาสายบัวลอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัม นี่สูงสุด40บาทต่อกิโลกร,รัมราคาทรงตัวจบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณนทีนี้ด้วยนะครับท่านได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสําหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสําหรับคลิปนี้สวัสดีครับ